โอ้ยเนาะ ไปละบาทนี่ ไปเห็นชะดวงป้ามังไงวะ น้ำมันลาย พลาดตกโอ้ยโอ้ตายแล้ว อ้าวเจ้ พลาด เปิดภาพมาวันนี้พี่น้องเอ้ยตอนเช้า เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี่ฝนกระตกแห้งเนาะ น้ำก็ น้ำออกแก้งของพี่น้องเอ้ยจนท่วมให้หน้าเนาะบ่เห็นปลายเข่าเลย ป้าเตอ ฝนตกแห้งเติบมื้อนี้สมควรเติบเมื่อคืนน้อยน้องเนาะน้ำจนออกแก้งบัดนี้ บางคนว่าจนสิบ่มีน้ำลำหน้าแล้วน้ำกระเบิดแต่ บัดนี้รถฝนกระตกแห้งบัดนี้ โอ้ที่แต่บ่อึดน้ำบัดนี้ โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเอาอาเบิร์ดสู่สุคน วันนี้มาพบมาพ่อส่งยูทูบสาวดวงวันหน้ากับอยู่ทุ่งไห้ทุ่งนาคือเก่าเนาะ ตอนนี้กำลังย่างไปหน้าพี่น้องเลยย่าง ย่างมือเศร้าเนาะ อ้าบรรยากาศ น้ำพ่อพี่น้องเลยพวกนี้ นี่ก็จะเป็นไฮนาเนาะเพราะว่าน้ำออกแกงแบบพ้นท่วมนี่จะเห็นปลายเข่าเลยนี่ ผู้ไฮใหญ่นั่นกะน้ำกำลังเข่า ปั่นน้ำคลองเนาะ แต่ละปีก็ ท่วมจนฮอดหน้าสะลวงเลยเนาะ เพราะว่าปีนี้เพิ่นกะเฮ็ด ป่านคันไฮคันนาแน่แถวมันเป็นคันนาใหญ่เนาะ แต่เก่ากับโอ้เดี๋ยวไปมันเบิ้นทางนาสะลวง บัดนี้ที่แต่ลำบ่ทัน มีน้ำหน่อยๆพี่น้อง ทุกคนว่า บิดหน้าลองแบบบ่มีน้ำบ่ะต้องได้ถ่าน้ำบ่ะ พอเมื่อคืนนี่รถฝนตกแห้งสันสิลำบ่ะนี่ น้ำแต่ล้นข้างในข้างหน้าพี่น้องเลย เสียงเขียดก็ห้องออกแอกออกแอกอยู่ ทางสะดวกก็ยังบ่ได้บิดหน้าลองเนาะ พอตกมาน้ำยังลอยกว่าเก่าบัดนี้ โอ้นี่ก็จะเป็นฮอดปลายเขา อ้าแต่ ทางนาป่าสะดวกจ้ะเพิ่นเบิดน้ำเนาะเมื่อวานคิดว่าสิได้โจะ บัดนี้ฝนตกแห้งก็คือสิบ่ได้โจะแล้วบัดนี้ โอ้น้ำแต่ละให้อยู่ทุ่งนาแล้วเนาะ ฉัน ฉันที่ล้ำบาดนี่
มาคำมาตกก็ยันแต่มัน
ดินชายใช่ไหมที่บ่ โอ้ยแต่ผ้ามาวันนี้เนาะสะดวกก็โหดนะ ป้านำแถวเทียง นาสะดวกพอดีลำพอพี่น้องเลย ก็สิได้ลำทั้งเทียงพี่แด้ก่อนมื้อนี้เนาะ แต่ละปีก็ได้หลุดเอาแถวเทียงเนาะก็คือว่ามื้อนี้ทั้งลุงเพิ่นว่าสิลำแถวเทียงก่อนเพราะว่าแถวเทียงก็มีน้ำเนาะพี่น้อง ตะกี้ว่าสิลำหน้ารองแหละมื้อนี้พี่น้องเลย โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แห้งสมควรเนาะ อ้าว น้ำเป็นเบิ้นอยู่พี่น้องเลย แต่ละปีก็ฝนตกแห้งก็สิท่วมเบิดแถวนาสะดวกเนาะเพราะว่าปีนี้ทั้งนา อยู่แถวเทิงนาสะดวกเขาเจ้ากะ เฮ็ดแปลงให้นาใหม่ก็อยากสูงแน่น้ำก็บ่อยาก ท่วมก็บ่คือแต่เก่าเนาะพี่น้อง ป้าโหแถวเทียงสะดวกพอดีลำเด้อน้ำนี่พ่อพี่น้องเลย ทางลงเพิ่นว่าสิขึ้นมาลำแถวเทียงก้อนมื้อนี่ ป้าทางรถสะดวกพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งทางลงสะดวกอะเพิ่นก็ออกมาขับรถไถขึ้นทางโน้นหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละปีมันเคยท่วมเนาะ ก็ปีนี้ก็เขาเจ้าเฮ็ดคันนาแปลงคันนาใหม่กับสิ บ่ท่วมปานใดพี่น้องเลย โอ้รถสะดวกก็ขึ้นมาไว้นู่น พานำปันเบินอยู่นาสะดวง คือสิบ่ได้ลำนาลองมื้อนี้พ่อพี่น้องเลย สิมาลำแถวโน่นพี่แหละ มาลำตามน้ำเนาะ แถวแถวโน่นแถวเทียงสะดวงอ่ะ เพื่อจะได้ขึ้นมาลำนะ ต้องได้เอาน้ำ อะไรโปมน้ำขึ้นพ่อพี่น้องไปหลุดจากนองพี่แหละ คือว่าแบบนี้มีน้ำได้สิลำแถวนู่นก่อน ป้าเบนต้นเข่าเด้ยนี่นาสะดวงให้นาสะดวงนี่ อืมถ่วมแน่ถ่วมคักพ่อพี่น้องเลย โอ้ยเนาะ บาสิลำให้นี่แหละมือนี้ให้น้ำรดนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันลายกะสิเป่งกะสิบตก น้ำมากได้เนาะ บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงนา ขึ้นผ้าขึ้นผลป้าลุงเอ้ยเนาะ เห็นต้นเข่าด้วยนี่ให้ที่ลำเมื่อวานนี่เนาะ อ้าผู้ฟูจนผู้พี่น้องเลย อ้าให้นี่กับเพิ่นเบิ้นอยู่ นาสะดวกอยากเป็นอ่างแน่เนาะผู้นาเขาเจ้าบ่เป็นอ่างกับสิบ่ท่วมพี่น้องเลย บรรยากาศขึ้นผาขึ้นผลเบิ่งเนี่ยคือสิตกอีกนี่ หากตกอีกบ่แรงนี่โอ้ยคือสิบ่เดือนาสะดวกนี่เดี๋ยวปานน้ำคลองพู้นแหละพี่น้องเลย ขนาดตกจำนี่ก็ โอ้ จนเห็นปลายเข่า อืม ให้ใหญ่ที่ลำมื้อนั้นเนาะพี่น้องพูให้ที่ว่าสะดวกคาดมื้อนั้นแหละไหม จนเห็นต้นเข่าเลย อืม แต่ละคน เบิดน้ำโอ้ยฝนกับบ่ตกว่ะตกกับบ่แห้งเนาะ มีน้ำลำแล้วแพร่เขาวิทนาลอง บัดนี้ที่แต่ ลำบ่ทันพี่น้องเอ้ยน้ำนะ โอ้หน้าสะดวงสวมในถ่วงคักต้นเขากะ นี่ ปันเบิ้นอยู่เนาะพี่น้อง นั่งกับมา ทางทางแม่สะดวกมายันไปตึกป่าอยู่เด้นี่ ทางแม่สะดวกเพิ่นปวดช้ำเนาะ ว้าวถ่วมไปเบิดพี่น้องเลย สะดวกก็จะเอาคุ้ยออกจากคอกก่อนน้ำท่วมเดี๋ยวจักผู้ ยามฝนตกแห้งยังเสือกเพิ่นขาดเนาะ อ้าหนังพอพี่น้องเลย ให้นี่กะ น้ำมากได้เบิ่งเนาะ ตั้งแต่แม่มานี่อย่าเพิ่นออกมาตึกป่าอยู่เด้เนาะ มากอะใช่ว่ามากลายกับมันก็สิล่นมาเบิดนาสาหลวงเนาะเนาะ ป้าน้ำมากดอก น้ำพอดีลำด้วยแถวนี้ ป้า พรีตึกป่าเลยนี่ไม่เท่า แม่เท่านะแม่ตู้นะแม่สะดวงนี้เท่าแม่สะดวงนี้ออกมานี่ มันสิตึกป่าได้นี่ มากกว่าพี่น้องเลย ถ้ามามันอัน มากมาหลายกันมันจะขึ้นแถวนี้เนาะอาบเขาหน้าสะดวงนี่ เต็มไปเลยขึ้นน้ำคลองเลยพ่อพี่น้องเลย ถ้ามันตกแห้งสะดวงสิมาถ่ายให้ เบิ่งอีกเนาะ มันสิขึ้นไปนี่เต็มเบิดนาสะดวง ปาเตอ น้ำมากพ่อพี่น้องเลย ไปตึกปลาได้นี่ น้ำพอดีลำแถวโน้นนี่ <laughs> กล้วยสะดวก ยันมันขาดแต่คือคืนนี่เนาะฝนตกแห้ง มีกล้วยเอ่อสี่โตพี่น้องเลย พอได้ให้กินหญ้าน้ำไห้น้ำหน้าว้าแต่ เกือบน้ำท่วมเพราะว่าผูกเพิ่นใกล้ห้วย อืม จังแม่นเนาะ น้ำท่วมเพิ่น สาโลย่านเพิ่นขาดแต่เมื่อคืนนี้ พอฝนแห้งเมื่อคืนนี่ สะดวงก็เอาเพิ่นออกจากคอกก่อนเนาะไปหากินหญ้าก่อนบ่มีหม่องสิผูกเลยเพราะว่าหน้าสะดวงก็ไถขุดเบิดแล้วเนาะก็สิหาผูกตามแจอันหน้าน้ำมันนี่แหละเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยมีหญ้ากินแล้วอันนี้เนาะ น้ำท่วมเพิ่นแต่เมื่อคืนนี่พวกพี่น้องเลย ยันเสือกขาดกับปานนี่เนาะ ว่าจะหวนใช่หวนครัวแล้วเนาะ น้ำมาข้างนอกเลย มันตกจะเป็นสูงสองชั่วโมงอยู่ เป็นหัวห้องกลักๆนั่น โอ้จะ แม่นบ่ เปียกบ่ ฝนแห้งขึ้น คันมันตกบ่เช้าจะสองชั่วโมงนี่ หน้าสลวงยันฟันน้ำพองดู เป็นบ่มีอยู่ห้องเดียวนะ เป็นได้หนาวว่าคืนนี่ฮะ มันตกแห้ง เสียงเขียดกับห้องออกแอกออกแอกอยู่ เขียดนะแอก ทีนี้ก็ลูกกบลูกเขียดกันหลายพี่น้องเลย ยังอยู่ใหญ่เนาะใหญ่กันมาก คนกันแก้ว ไปกกลักแบบเอ้า เสียงสูงแฮะ กลัก ฮะ เ
เออเออเพื่อแต่ว่านั่นหรอเฮ้ย
มาแต่หายังไง
ฮะ
ไปจอบเบิ่งเฮ็ดปัว
เออ
จามเลยเทเบิ้งไปทางกล้องเลย เฮ้ยคุยกันเบิ้ง
ยัง
ลูกต้นกันได้เลย
มาสวยยังหลาย
นี่กันนี่
น้ำนะ แม่นเนาะ แต่แต่เช้ายังลาย
น้ำออกน้ำล้นมาเท่าเนี่ย มันบอกบ่นี่
มันกำลังมา
เยอะเยอะเยอะ ลำแพได้มือนี่
ไม่รู้จัก รู้ว่าเราไม่จักน่าสวยไม่ได้
คุยกันเล่นป๊อป เยอะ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  โอ้ของค่ายของตัวอยู่ เยอะเยอะเยอะ รวมกับตัวน้อยดึงบ่แพ้ เยอะเยอะ ไว้กับจักอยู่ โอ้ยฝูงใหญ่ได้ขึ้นนั่นแค่ ลุงคงปิ้งแค่ เยอะ ยังดึงบ่แพ้นี่ ไปใช้ได้กินหรอกนี่ เยอะเยอะเยอะ โอ้ยน่าสิปลดให้ เยอะเยอะเยอะ แต่ได้ปลดยากแฮะ ทางลุงมันผูกในไหนเด้ ปลดยากเรา เยอะเยอะ สะดวงสิบ่แพ้ ตัวนี้น้อยไปดึงควายตัวบักใหญ่ เยอะ โอ้ยเนาะ แม่เพื่อนอยากไป เยอะ เดี๋ยวก็ได้กินนะ เชือกคล้อง เสียงรถไถก็ชุดชุดชุดดูแพกอะ มีน้ำเลยเนาะ ทำสีดำ อยู่อยู่อยู่ อยู่ ไปไปกินบัดนี้ฮัน ไม่ตอกสะดวงไว้ใช้ระบาดนี่ ไปหาไม่เด้อ ไม่ตอกลักกล้วย ตายบะนี่สะดวงไว้ข้างในบะ เห็นความของพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สะดวงป้าให้เจได้ไหมบัดนี้ แน่น เห็นใช่ สะดวงป้าเทวไรบาทนี่ โอ้ยเนาะ ไปละบาทนี่ ไปเห็นสะดวกป้ามังไรปะ น้ำมันลาย พลาดตรุกคุยโอ้ตายแล้ว อ้าวเจ้ พลาดตรุกคุย โอ้ย เจ้พี่พี่จะเห็นพี่น้องเลย น้ำลายเปียกบัดบาดนี่ ป้าเราเกิดกันนี่ พี่ ป้าพี่ พลาดตรุกคุย หากุกลักคุ้ยกิน ไม่ตอกเข้าไม่กุกลักเพื่อสิเห็น น้ำมันลาย หาคุ้ยผูกกันบัดนี้ไม่มันผูกเลย ไปกินแถวนู้นไปได้ก่อนเลย ทำต้องสองชั่วโมงมีท่วมเบิดนะ เอาก็ไปหากินหญ้าก่อน เพื่อสะดวกจะเอาคุ้ยออกแล้วพี่น้องเลย น้ำท่วมกกลักมันก็อยากออกยากเนาะมันอยากแน่นแน่ สะดวกกับพลัดเตอพลัดเตือน สะดวกก็ไปหาลูกก้าก้อนบัดนี้พี่น้องเลยโอ้น้ำก็ท่วมตะกร้า ตัวบาดไหม เป็นน้ำออกเยอะนี่ ทางเอื้อยสะดวกเพิ่นกับลูกกาถ่ายเนาะสะดวกก็มาเอาคุ้ยออก พลาดลูกคุ้ยกิน จ้าสะดวกกับพอดีลำเลยพี่น้องเลยเงาซ้ำกัน ที่แต่ลำบ่ทัน ลูกบ่ทัน คนบักคนหน่อยพี่น้องเลย มันมีเงินก็อยากจ้างลูกกาแน่เนาะ ลำกะใครแน่ใบลูกกา นี่จักเล่นลำเล่นลูกกาเอาพี่น้องเลยอยากซ่าเนาะ แต่ละมือก็ลำครับ สามคน เมื่อไรทำแม่มากกับสี่คน น้ำลายพดบ่ เป็นเหงาบ่ ก้าอันเดียวกันบ่นี่ อ้าวพอทางเอื้อยสะดวงลูกกาถ่าได้ พออยู่บ่
พออยู่
ยันว่าเฮาลกมันนั่นยังว่าสำบายนี่ โอ้ไว้แต่ได้เพิ่นกันเลยสิหามัดได้ อ๋อน้ำลายเนาะมื้อนี้เนาะ เว้ยลำหน้าลองเนาะมื้อนี้เนาะ
ลำไรน้ำท่วมแล้ว
คือลำแถวนู่นบ่
เออลำเทียเทียงมึง
อ๋อน้ำมากได้จังเลยเฒ่าแมงมาตึกปลาได้นี่ มันปวดใช่เนาะ ลำแถวเทียงก่อนเนาะ น้ำบกจะลงมาลำแถวหน้าลองของพี่น้องเลย เข่าอย่างนี้นะหอมแท้
เขาเขาเขาสามพันปี
โอ้ข้าวสามพันปี ข้าวโลบ่
เขาโหล
ได้เกี่ยวไว้เนาะเกี่ยวกว่าเขาอันพัดชิเบตอยู่ เพิ่นได้หกมัดได้ทั้งเอื้อยสะดวงกะ อืมอ่าสบายดีเพิ่นเด้อ
สบายดี
ลูกกาติ
นกกา
ยังไม่พอมัดเนาะเท่านี้เนาะหาได้หกมัด เพราะว่า
มา
กาพัดชิเบตก็มีอยู่พ่อพี่น้องเลยว่าสิลำหน้ารองเลยเนาะเพราะว่าน้ำกระลายฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ เลยมาลกเข่าสามพันปี ลำแถวเทียงก้อนบ่ะ แถวเทียงมันก็อย่างยากเลยเนาะทำบาห้ามบลำช่วงมีน้ำเนาะ
มันไก่น้ำ
มันไก่น้ำทำบาห้ามบลำตอนนี้ก็เลยหลุดเอา อยากสีมันมืดขึ้นผลแน่เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะมืดขึ้นมาอีกแล้วจนไหนก็สิตกอีกแล้วนี่น้ำก็ไหลเป็นเบิร์นอยู่แต่ก้ากะ ทำมาเป็นน้ำบ่ แล้วเข่าสามพันปี เข่ารอพี่น้องเลย กาซิไลดิดกันกับเข่าพันสิบเอ็ดนั่นแหละ เจ้าสามพันปีแล้วกับต่อ พันสิบเอ็ด ลูกกบหลายหลายลูกเขียดน่ะ นอนนาสิมาก้านก็แถวขึ้นหลังใหญ่อยู่เลย ตัวใหญ่อยู่กินบะชุกเอาลงน้ำก่อน พออยู่น้ำลาย แน่เปียกกินขลาดกรุก ขลาดกรุกคุ้ยกินนี่เลย เปียกสิปลดได้รถถอยไปถอยมาพลาดมันลง แกถือบ่ <laughs> แกถือเอื้อยเลยสะดวงกะ ยังเขียดก็ห้องเอาไอ้แอ๊กแอ๊กอยู่
เฮ้ยกำมาโถคน
กันพ่อกับบ่สบาย
ใส่ถุงไงกำถุงไง
เป็นมันน้อยอ่ะที่ ไปดีอุ้มสบาย
มันซุบมันซุบเขากันชีวิตเห็นก็จะ
พี่กี้ว่าสีอันน่ะ แล้วเขาพันชีวิตให้มันบัดบาจะมาลบตานี่ครับ น้ำลายพี่น้องเลยเพิ่นตกแห้งขึ้นแต่ยังไม่หลาย ยังประมาณสามสิบสี่สิบมัดเนี่ย ทำลูกอะ หาสิลามหน้าลงแล้วว่าหาสิลามก้าตานั้นบัด ฝนผัดแห้งซ้ำเมื่อคืนนี่ มาพูละคนรถบิดหน้าลงบัดบ่มีน้ำดำ มาตื่นมาฝนตกแห้งน้ำอ่างตรงน้า เราฝนเนาะฝนกับกับตกกับ ตะดวงโอ้ยที่แต่ คนหน่อยพี่น้องเลยนั่งก็เต็มคู่ให้พวกเอาสิ พออยู่เนาะ
เบิ่งเจ้าลงขักกล้าบ่นั่น
เอ๊ะเบิ้งเบิ้ง ให้มัดน้อยอุ้มสบาย ได้ให้หนึ่งกับไข่หนึ่งเนาะเสียเสียนะ โอ้มาสะดวกนุเลนรัดกล้องเลย กินน้ำก่อนสะดวก ป้ามืดครึ้มขึ้นมาพี่น้องเลย ตกรอบนี้ย่าน ท่วมเด้แถวตะกร้าสะดวงเนาะเพราะว่ามันใกล้กับหัวเนาะพี่น้องเนาะ มืดครึ้มขึ้นมาแล้วบ่ ขนาดตกชั้นนี้แกบางแน่นายสะดวงนะ อันตัวที่ลำแล้วปักแล้วจนท่วมบ่บ่ค่อยเห็นหอดปลายเข่าเนาะพี่น้อง อืม อ่ะบัดนี้สะดวกขึ้นหากินข้าวเช้าก่อนพี่น้องเลย แปดเก้าโมงกว่าเลยเนาะยังไม่ได้ขึ้นกินข้าว มากับพากันมาลูกก้าก่อน เอางอคุ้ยออกวันนี้ เริ่มกินข้าวอยู่ข้าวเช้าแล้ววันนี้ผู้ใดขึ้นกินข้าวก็ลงมาลกไม้ทางลุงเพิ่นกะสิขาดสิไทยถ่าเนาะสะดวงกะเชลกกากับเบื้อย สองคนน่ะนะพี่น้องเลยคันว่าเฮามีกาแล้วก็ไปลำก็คือสิไว้แน่นี่เล่นมาลกกาเล่นไปลำนั่งเทือได้สี่สิบห้าสิบ มันก็ให้ใหญ่มันก็อยากซ่าแน่เนาะพี่น้องมันบ่มีกาถ้ามีกาก็โอ้สบาย ทางสะดวกมีเงินก็สิจ้างลกกาพี่น้องเลยลำเองก็ไข่แน่เนาะ เฮามีกามัดใบถ่าเลยอยากซ่า สะดวกก็สิได้ขอตัวไปกินข้าวเช้ากันเด้อพ่อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะสาวดวงก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ทงไห้ทงนาฝนตกแห้งน้ำท่วมทงไห้ทงนาพี่น้องเลย บรรยากาศเนาะครึมผ้าครึมพล สาวดวงกะชีขอจบลงเพียงจำนี้เด้อเนาะก่อนอื่นขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวดวงแน่เนาะได้เฮ็ดคลิปต่อไปถ้ามีโฆษณาเข้าก็ขอเบิ่งให้สะดวกเด้อเนาะ ในไรก็ขอบุญขอบคุณ ที่ว่า ลืมสะดวกเนาะเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้สะดวก ให้สู้ๆต่อไป สะดวกกะจิขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี